สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับผมพี่น้องพี่ยุทธพากินครับ มามื้อนี้ได้ก้อยเนื้อครับพี่น้อง ก้อยเนื้อกับต้มแซ่บครับผม ปุ่นนะใส่บาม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 อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย คำแรกแหกหมานให้เก่านะครับ เข้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม เอาจำเป๊ะลงไปครับ อืมก้อยเนื้อ แซ่บๆเลยครับพี่น้องอ้ำ กระเทียม ตามลงไปครับกลบ ยำมุยมุยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กินยำใดก็แซ่บยำนั้นครับพี่น้องก้อยเนื้อก็ได้ อืมสดต้มลงไปครับ อืมฮ้อนๆลองคอดีๆครับผม ข้าวเหนียวครับ จ้ำเป๊ะลงไปคุยคุย อ้ำคำนี้ก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง จับลูกโดดขึ้นมาครับยังบ่ อ้ำครับยังบ่อ้ำครับสดต้มกันครับอ้ำ ฝูงบินต่ำก็หลายแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง คันแม่นจับขัวได้แล้วเนี่ย โอ้ ว่าสิจับขัวกินอยู่ดอกพี่น้อง มันหลายโพดครับ จำเบ้ลงไปอีกคำต่อไปครับ อ้ำตามด้วยลูกโดดครับอื้อหือ แซ่บคักครับพี่น้อง อ้ำ สู่การสู่งานครับสู้ๆเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับผม ผมก็สู้กันนะครับบอกแต่พี่น้องหลายก็ได้ครับผม ค่อยเก็บค่อยออมไปครับพี่น้อง สักมือหนึ่งเขาต้องสำเร็จได้ด้วยดีครับ แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเฮ็ดโตให้มีค่าจั่งใดก็มีค่าเด้อครับผม ยำมุยมุยคือเก่าแล้วครับก็แซ่บคือเก่านะครับ จ้ำลงไปครับ อืม ตามด้วยลูกโดดครับพี่น้องเอ้ย เหงื่อเริ่มมาแล้วครับผม สดต้มฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลองคอครับส้มมันฮ้อน อ้ำ ฝูงบินต่ำนี่มันหลายดีครับพี่น้อง จังว่าละอาหารสดครับผม จับหมกบ้างเด้ครับพี่น้องอ้ำคำนี้ก็แซ่บอีกครับผม โหระพาครับ ม้วนๆอ้ำ จ้ำลงไปอีกครับนี่ครับ อืมแซ่บสุดยอดอีหลีครับ มาแล้วครับเนื้อมาแล้วครับ ยำผักกบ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  สดต้มต่อครับพี่น้องอ้ำแซ่บสุดยอดเลยครับ จ้ำมุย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  จ้ำมุยมุยอ้ำ ตามด้วยถั่วครับ อาหารอีสานบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องง่ายๆครับ ฝนก็ตกดีๆครับพี่น้องเอาจ้ำเบ้ลงไปอีกครับ อืม คำใดก็แซ่บคำนั้น สดต้มลองคอก่อนครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บมากๆเลยครับ ต้มขมอำลำดีๆครับพี่น้อง มาลากมาครับจ้ำลงไป จ้ำลงไปครับ อืมคำนี้ก็ สุดที่จะบรรยายครับพี่น้องตามด้วยลูกโดดครับอืม แซ่บ จังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องอีกจักรอบนะครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับพี่น้องกดติดตามให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันครับพี่น้อง ระวังเด้อครับไปใส่มาใส่กับ <coughs> สุขภาพต้องมาก่อนเด้อพี่น้องครับผม พายุเข้าครับฝนตกครับไปใส่มาใส่ก็ลำบากนะครับผม แต่พี่น้องก็อย่าลืมเด้อเฮ็ดโตให้มีค่าจั่งใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง คำนี้มันกินใจอีหลีเด้อครับพี่น้อง คำใหญ่ๆนะครับอ้ำ อืม ยำมุยมุยส่ายหัวพร้อมแซ่บหลายโอ้ย ผักกาดครับตามลงไปครับอื้อหือ ฝืดคอแล้วสดสดสดอืม อืม อืมไล่ฝูงบินต่ำกันแล้วครับพี่น้อง อืม ฝูงบินต่ำก็หลายหลายครับพี่น้อง แซ่บอีก เมนูนี้ก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ลาบก้อยต้มขมครับพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมีแล้วก็ให้มียิ่งๆขึ้นไปเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันได้มีก็ให้ฟ้าวมีเด้อครับสวัสดีครับ